คนขอให้สงกรานต์ปีนี้นะครับอาราธนาพระคุณศรีรัตนตรัยให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดอะไรสมปรารถนานะครับ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆนะครับ รวมถึงกับพวกผมด้วย วันนี้มาก็รู้สึกชื่นใจเป็นอย่างยิ่งครับว่ายังมีผู้สูงอายุหลายๆท่านที่ยังคอยให้กำลังใจการทำงานของคณะกรรมาธิการในสภา แล้วก็ให้ความสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจกับพวกผมในการทำงานทางการเมืองต่อไป ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของผม แล้วก็พรรคก้าวไกล แต่ยังไงก็ขอสัญญากับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่นี่ว่าเรายังจะเดินหน้านะครับทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอยู่ดี ถึงแม้จะไม่ได้เป็นรัฐบาล เป็นฝ่ายค้านสสณัฐชาประธานกรรมาธิการก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไม่เคยลืม อย่างที่ท่านณัฐชาพูดไว้ ถ้าเป็นช่วงเวลานี้ สงกรานต์อย่างนี้ เมื่อปีที่แล้ว ทุกคนพูดเรื่องสวัสดิการผู้สูงอายุกันหมดครับ ถูกไม่ถูกพี่น้อง ถูกไม่ถูก หลายหลายคนแม้กระทั่งพรรคที่อยู่ในรัฐบาล ที่เคยเป็นคนที่อยู่ตรงข้ามกับพวกเราก็ยังเห็นด้วยกับพวกเราว่าเบี้ยผู้สูงอายุ ควรที่จะไม่ใช่ 600 บาท 20 บาทต่อวันกินไข่ต้มวันละฟองสามมื้อ เขาทุกคนเห็นด้วยตรงกันหมดว่าเบี้ยผู้สูงอายุควรที่จะอยู่ 3,000 บาทเกือบทุกพรรค แต่แล้วมาวันนี้เป็นไงครับ ผมแทบจะไม่เห็นทั้งรัฐบาลหรือพรรคการเมืองอื่นพูดเรื่องนี้ต่อ มีแต่กรรมาธิการสวัสดิการทางสังคมของสภาที่ถึงแม้เป็นฝ่ายค้านเขาก็ไม่ละเลย แล้วเขากำลังบอกพวกท่านว่ามีเงินจ่ายทำได้จริง มีเงินจ่ายทำได้จริง ไม่ต้องการที่จะขายฝัน ตั้งแต่สมัยที่แล้ว คุณณัฐชาก็มาศึกษาแล้วเอาผลศึกษามานำเสนอให้ผมดูครับ ว่าจะต้องลดค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง ต้องรัดเข็มขัด ต้องรีดไขมัน ต้องลดคอร์รัปชันในการใช้งบประมาณของประเทศไทยอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะให้มีงบประมาณมากพอหลายแสนล้านนะครับ ที่จะเอาไว้ดูแลผู้สูงอายุอย่างน้อยก็เบี้ยสวัสดิการที่มากกว่าเดิมนะครับ จาก 600 700 800 เป็นขั้นบันได แล้วยังตกหล่นอีกตั้งเยอะนะ ไม่ได้ว่าได้ครบทุกคนด้วยนะ ยังตกหล่นอีกตั้งเยอะนะ ให้กลายเป็นถ้วนหน้า 3,000 บาททุกคน อย่างนี้ดีไม่ดีครับพี่น้อง ดีไม่ดี แต่ต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมา นักการเมืองพันธุ์ใหม่อย่างผมไม่ได้ต้องการมาขายฝันและเอาเสียงท่านอย่างเดียว เรายอมรับว่ามันมีข้อจำกัดทางการคลัง แล้วก็ต้องค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มและในที่สุดทำให้เราสามารถอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ตอนหาเสียงปีที่แล้ว ผมก็จำได้ว่ามาช่วยเขาหาเสียงที่บางขุนเทียนเป็นที่สุดท้ายก่อนที่พวกท่านจะลงคะแนนกันผมมาที่นี่ ผมมาที่นี่ แล้ว พ่อแก่แม่เฒ่าก็ถามบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไหม แล้วทำไม คนอายุแค่ 40 กว่าอย่างผม คนวัยกลางคนอย่างผม ต้องสนใจเรื่องสวัสดิการผู้สูงอายุด้วย ผมตอบเขาอย่างนี้ครับพี่น้อง ผมตอบเขาว่าสวัสดิการผู้สูงอายุก็คือสวัสดิการของพี่น้องประชาชน ผมเองก็ยังมีคุณแม่ที่จะต้องดูแล มีลูกเล็กๆที่ต้องดู ผมนี่เหมือนเป็นแฮมในแซนด์วิช ข้างบนมีขนมปังผู้ปกครองอยู่ ข้างล่างก็มีขนมปังลูกสาวอายุ8 ขวบอยู่ คราวนี้ถ้าจะให้คนที่ยังมีกำลังวังชาที่จะไปทำงานได้อยู่ในประเทศนี้ได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ ถ้ารัฐสวัสดิการดูแลผู้สูงอายุ และดูแลสวัสดิการของเด็กแรกเกิด 600 บาททุกคน ทั่วหน้าไม่มีตกหล่อนไม่มีเลือกปฏิบัติ ผู้สูงอายุ 3,000 บาทต่อเดือน ถ้าเห็นได้อย่างนี้เนี่ยคนรุ่นผมมีกำลังวังชา พวกท่านสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขมีศักดิ์ศรีผมสามารถไปทำงาน อันนี้คือผลวัตของการที่รัฐบาล ลงทุนในประชาชนของเขา ไม่ใช่แค่ลงทุนในตึกลงทุนในสนามบินลงทุนในถนนหนทางที่มันคอร์รัปชันกันง่ายเหลือเกินแต่เราควรที่จะเป็นรัฐบาลที่ลงทุนไปในกับประชาชนของเรา ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้สูงอายุ ไม่ว่าเขาจะเป็นวัยทำงาน ไม่ว่าเขาจะเป็นวัยเด็กเล็ก ถ้ารัฐบาลไทยลงทุนได้กับสิ่งปลูกสร้างมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วแทบจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ แต่มาลงทุนกับพี่น้องประชาชนของตัวเอง มันมีผลวัต ผมตอบคนถามไปอย่างนั้น ว่าผมสนใจเรื่องนี้ เพราะเรื่องของผู้สูงอายุเป็นเรื่องของทุกคนในครอบครัว ไม่ใช่ว่าผมพอทำสำเร็จแล้วผมจะได้เดือนละ3,000สักเมื่อไหร่ผมไม่ได้ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนทุกคนไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง มีคนมาเถียงผมข้อที่สองเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งจบไปแล้วนะ เข้าใจตรงกันนะ โอเค ข้อที่สอง เขามาบอกว่าประเทศไทยดีจะตาย คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆที่คนทั่วโลกเมื่อเขาเกษียณ ต้องการที่จะมาเกษียณที่ประเทศไทย อันนี้มันก็เป็นข้อเท็จจริง ที่คนที่เขาเกษียณทั่วโลกเขาอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย เพราะประเทศไทยก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ มีผู้คนน่ารักอาศัยยิ้มแย้มน่าอยู่ มีธรรมชาติที่สวยงาม แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นสำหรับเฉพาะนักท่องเที่ยวไงครับ มันไม่ได้เป็นสำหรับคนที่อยู่ในบ้านนี้เมืองนี้ ผมดูตัวเลขครับพี่น้อง รายได้ค่าเฉลี่ยของคนไทยที่ทำงานนะพี่ เดือนละประมาณ 8,000 9,000 บาทนะ อันนี้รายได้นะครับ ผมไปดูรายจ่ายของคนที่ทำงานพี่น้องแรงงานที่อยู่ที่นี่ ปรากฏว่าค่าใช้จ่ายเขาเท่าไหร่รู้ไหมครับ 8,500 ต่อเดือน เพราะฉะนั้นที่ได้รายได้มาจากการทำงานทุกอย่างเข้ากระเป๋าเจ้าสัวหมดแล้ว ไปเป็นค่าอินเทอร์เน็ต ไปเป็นค่าไฟ ไปเป็นค่าน้ำ ไปเป็นค่าใช้จ่าย ไปต้องดูแลคนในบ้าน ดูแลลูกอีก เพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่จะมีโอกาสออมเงิน คนที่เขาบอกว่านักท่องเที่ยวเขาชอบมา เพราะว่าบ้านเมืองเขาอนุญาตให้มีการออมเงินในการก่อนที่จะมาเป็นผู้สูงอายุ วัยทำงานก็สามารถมีรายได้มากกว่ารายจ่าย และสามารถมีเงินออมได้ในที่สุด แต่ของประเทศเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับพี่น้อง ประเทศของเรารายได้ 8,000 รายจ่าย 8,500 โดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าให้ฉันออมให้ฉันออมโตขึ้นไปจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน ไม่ได้เป็นภาระรัฐมันเป็นไปไม่ได้ครับพี่ เพราะโครงสร้างมันเป็นอย่างนี้อยู่ ผมถึงอยากจะสรุปข้อที่สองให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่า พอยที่สองนั่นก็คือรัฐสวัสดิการผู้สูงอายุ มันคือรัฐสวัสดิการของคนทุกคน และเป็นเรื่องสวัสดิการตั้งแต่ก่อนจะเป็นผู้สูงอายุ มันคือสิทธิแรงงานด้วย มันคือสิทธิในการเข้าถึงงานที่ดี มันคือสิทธิในการที่จะเข้าถึงสาธารณูปโภคที่ราคาไม่สูงเกินไป เช่นค่าไฟไม่สูงเกินไป โอ้ช่วงนี้เมษาสงกรานต์นี่ร้อนระเบิดค่าไฟกระฉูดเลยใช่ไหมครับ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่ามือถือ ค่าเดินทาง ค่าเช่าบ้าน พวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรที่จะสนใจใช่ไหมครับ อันที่สามอันสุดท้าย ผมคิดว่าสิ่งที่มันสำคัญนะครับ เวลาที่เราจะดูผู้สูงอายุในประเทศประเภทหนึ่งเนี่ย มันคือเก้าอี้สี่ขาที่ท่านนั่งอยู่ พี่น้องฝั่งซ้ายลองคิดดูว่าถ้าเก้าอี้มีแค่สามขา มันจะมั่นคงไหมครับ ถ้ามันมีแค่สองขา มันจะมั่นคงไหมครับ ถ้ามีหนึ่งขา มันจะมั่นคงไหมครับ ตอนนี้ประธานกรรมาธิการพูดแค่ขาเดียวนะ นั่นก็คือเบี้ยผู้สูงอายุเท่านั้น ผมคิดว่าประเทศไทยมีศักยภาพพอ ถ้ายอมปล่อยให้นักการเมืองที่ตั้งใจทำงานจริงตั้งใจทำงาน ไม่คอร์รัปชันไม่สองมาตรฐาน และพยายามทำงานเพื่อที่จะให้ไปถึงอย่างน้อย เป้าหมายเห็นตรงกันว่าผู้สูงอายุในประเทศไทย สังคมสูงวัยในประเทศไทยต้องมีอย่างน้อยสี่ขาเท่านั้นสี่ขาด้วยกันสี่ขาให้มั่นคงเหมือนอย่างเก้าอี้ที่ท่านอยู่ เก้าอี้อันแรกคือเบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 อันนี้จบไปละเราพูดกันหลายรอบนะ อันที่สอง มันคือเรื่องของศูนย์ชราบาล มันคือศูนย์ชราบาลที่ทั่วโลกมีหมดนะครับศูนย์ชราบาลที่อนุญาตให้ผู้สูงอายุสามารถมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสามารถที่จะหางานทำต่อถึงแม้ว่าหลังจากเกษียณสามารถที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆผมเห็น พี่น้องที่อยู่ที่นี่แล้วก็พี่น้องที่อยู่ข้างหน้ามีกิจกรรมร่วมกันมีการฝึกการเต้นแอโรบิกมีการทำเพื่อที่จะให้มีโอกาสทางเศรษฐกิจต่อไปอันนี้เป็นเรื่องน่ายินดีของบางขุนเทียนแต่ทั่วประเทศไทยไม่ได้โชคดีเหมือนบางขุนเทียนครับ ยกตัวอย่าง จังหวัดที่ มีผู้สูงอายุมากที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดไหนครับไหนใครรู้บ้างจังหวัดที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดในประเทศไทยคือจังหวัดไหนครับ อันนี้กรุงเทพครับนั่นอะไรครับ นครราชสีมาครับอันนี้ท่านนี้ครับ ที่ไหนนะครับ อ๋อครับท่านนี้ครับ นนทบุรีครับคำตอบคือลำปางครับพี่น้อง ลำปางคือจังหวัดที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดนะครับในประเทศไทยแต่ก็เลือกก้าวไกลถล่มทลายนะลำปางเนี่ยเห็นใครไหม คราวนี้ทุกคน ช่วยกันไปบอกต่อได้แล้วนะว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่ไม่ใช่บอกว่าเฉพาะมีวัยรุ่นมีเฉพาะรุ่นหลานหลานอาม่าที่เลือกก้าวไกลอาม่าก็เลือกก้าวไกลเหมือนกันแหละ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ก็คือว่าในพื้นที่ที่มีผู้สูงอายุอยู่เยอะแล้วเป็นผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวด้วยนะ เพราะลูกหลานเข้ามาทำงานในกรุงเทพเพราะลูกหลานไปทำงานที่เชียงใหม่เพราะลูกหลานไปทำงานที่ระยองทำให้เป็นผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวอันนี้ผมมีสถิติอยู่ไปเอาที่กระทรวงมหาดไทยเห็นเลยในแต่ละจังหวัดมีผู้สูงอายุอยู่เท่าไหร่และมีผู้สูงอายุอยู่คนเดียวเยอะขนาดไหน มันเลยแสดงให้เห็นเลยว่าไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยการมีศูนย์ชราบาลที่ทำให้พวกท่านมารวมตัวกันได้เป็นขาที่สอง ขาที่สาม คือการออกแบบเมืองสำหรับคนทุกคน ถ้าเป็นที่อื่นเวลาเราพูดเรื่องการสร้างอะไรทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนพิการไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุต้องสามารถเดินทางไปได้ด้วยตัวเอง แต่นี่ถ้าเราอยู่นอกเมืองเราไม่ได้พูดแค่บางขุนเทียนอย่างเดียวเนี่ยไปอยู่ที่ลพบุรีเป็นตัวอย่างกว่าจะมากว่าเราเป็นผู้สูงอายุกว่าเราจะไปฟอกไตทีนึงนะเราเป็นผู้สูงอายุกว่าจะไปหาหมอเอายาซ้ำๆนะมันต้องเอากันทั้งหมู่บ้านอ่ะ มันต้องขอให้ลูกหลานกลับมามันต้องขอให้คนข้างบ้านเอามอเตอร์ไซค์มาเตรียมไว้มันต้องไปหา รถกระบะจากผู้ใหญ่บ้านมาเตรียมเพื่อที่จะมาพาเราไปฟอกไตทุกเดือนมาพาเพื่อที่เราไปเอายาลดเบาหวานที่รพสต.
ผมอยากเห็นโอกาสอันนี้ให้กลายเป็นเศรษฐกิจในการสร้างเมืองสำหรับคนทุกคน ภาษาอังกฤษเขาเรียก universal design คือการดีไซน์ออกแบบสำหรับคนทุกคนไม่ว่าจะรวยดีมีจน ไม่ว่าจะครบ 32 ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการ ไม่ว่าจะตาบอด ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้สูงอายุ อันนี้กลายเป็นโอกาสเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือการที่ภาครัฐนะครับ ภาครัฐพยายามที่จะให้เอกชนจ้างงานผู้สูงอายุนะครับ หลายท่านไปเป็นมือฉมังในการเป็น call center หลาย ๆ ที่ของโทรศัพท์นะครับ ผู้สูงอายุมีประสบการณ์ที่พวกผมไม่มีนะ พวกท่านมีประสบการณ์ชีวิตมาที่พวกผมไม่มี ผมยังพอมีกำลังวาชาแต่ไม่มีประสบการณ์ พวกท่านทุกคนต้องเป็นฐานให้ลูกหลาน ให้ลูกหลานสามารถที่จะไปต่อยอดได้รวมถึงการทำงาน ผมถึงได้บอกว่าขาที่สี่เนี่ย เวลาภาครัฐสนับสนุนให้เอกชนจ้างงานผู้สูงอายุเพิ่ม ผมคิดว่าก็ถึงเวลาที่ภาครัฐเนี่ยก็ต้องจ้างงานผู้สูงอายุเพิ่มด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งถ้าเรามีเบี้ยยังชีพที่มีศักดิ์ศรีพอเพียงกับการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่มันสมจริงสมจังกับสถานการณ์ปัจจุบัน อันที่สองทั่วประเทศท้องถิ่นสามารถทำศูนย์ชราบาล อันที่สามออกแบบเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุช่วยตัวเองได้ สามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้ มีค่าซ่อมแซมอย่างที่ผู้ตรวจราชการบอกว่าค่าซ่อมแซมแค่ 40,000มันไม่พอมันต้องมากกว่านั้น พร้อมทั้งการปรับเปลี่ยนในบ้าน บางคนอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสามในตึกแถวพอจะเดินขึ้นเดินลง ฉันอยากจะมานอนอยู่ที่ชั้นหนึ่งบ้าง ฉันอยากจะมีบันไดในการช่วยบ้าง ฉันอยากจะมีเตียงที่ช่วยฉันพลิกเตียงเวลาเปลี่ยนห้องอะไรบ้าง พวกนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะสามารถออกแบบเพื่อที่ให้คนทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ แล้วก็อันที่สี่สำหรับใครที่ยังมีประสบการณ์ มีสมอง มีจิตใจที่ยังช่วยบ้าน เราต้องให้ท่านมีโอกาสในการช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่ทำงานในภาคเอกชนแบบบริษัทบางทีอาจจะเป็น call center เป็นอย่างนี้ แต่สามารถทำงานที่มีคุณค่า และสามารถเป็นฐานให้กับคนรุ่นใหม่ คนวัยกลางคนอย่างพวกผม ช่วยกันพัฒนาไปด้วยกัน พวกเรายังเห็นคุณค่าของพวกท่านในประสบการณ์ที่ท่านมีกับสิ่งที่พวกท่านได้ผ่านมาแล้วแน่นอนครับ และนี่ก็คงจะเป็นบทสรุปนะครับว่าสี่เสาหลักนะครับที่ประเทศไทยควรที่จะไปให้ถึง โดยที่สสณัฐชาประธานกรรมาธิการติดกระดุมเม็ดแรกถูกแล้ว เดี๋ยวเราจะไล่ติดกระดุมเม็ดที่สองเม็ดที่สามเม็ดที่สี่แล้วก็หวังว่าประเทศไทยที่ต้องการคำว่าสวัสดิการผู้สูงอายุสู่อนาคตที่ยั่งยืนจะเป็นจริงได้ในที่สุดครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ